และขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารนะจากร้านเดอะเรย์ด้วยนะครับเชิญครับ ทุกคนครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักหนึ่งรอบหน่อยได้ไหมครับช่วยหน่อยแล้ว วันนี้ขอบคุณนะเซเลบริตี้ของเรานะครับวันนี้มากันเยอะแยะกันเลยทีเดียวนะครับขอบคุณมากๆเลยที่วันนี้มาให้เกียรตินะฮะมาเป็นส่วนหนึ่งสักขีพยานในการเปิดนะ Grand Opening ของเรากับ Box Space นะครับรัชโยธินที่ ผมบอกเลยครับที่นี่มีสไตล์สุดชิค จริงนะฮะแต่ต้องบอกเลยว่าสองศิลปินท่านนี้นี่สุดยอดผมยังเป็นแฟนคลับเขาเลยนะฮะแล้วก็ชื่นชอบในผลงานแล้วก็ทุกอย่างมากมากความสามารถเหลือเกินนะครับซึ่งวันนี้แน่นอนครับ ที่จำเป็นอย่างยิ่งเลยคือถ้าแฟนคลับรู้สึก รู้สึกนะในตอนนี้ว่าอยากดื่มนมดื่มน้ำหากันได้เราให้เวลาอยู่เพราะตอนนี้พี่ๆสื่อมวลชนกำลังนะฮะ กำลังสัมภาษณ์นะฮะน้องแซมมี่ของเราและรวมถึงท่านผู้บริหารของเราด้วยนะครับก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะให้ทุกคนเนี่ยเตรียมตัวไว้ไหนขอดูป้ายไฟตั้มหน่อยแล้ว ขอดูเอาเปิดขึ้นมาเลยเปิดขึ้นมาเลยอ่าตั้มวราวุธแล้วแอนดี้อยู่ไหนฮะ แอนดี้ไม่มีนะ อ่าโอเคได้ไม่เป็นไร อย่าไม่มีไม่ว่าอย่าเคลื่องอะไรขึ้นมาพอโอเค โอเค อยู่ค่ายเดียวกัน แกรมมี่ดีเขมไปมุกครับที่วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะเพราะว่า ชอบชอบทำอะไรที่ตัวเองไม่รู้สึกโกหกตัวเอง วันนี้ที่มาเพราะว่าเราเคยมาแล้วแล้วก็ได้สัมผัสแล้วถึงบรรยากาศลิ้มรสถึงอนุขุมขนของนะความเป็น Box Space ไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเหลือแต่คุณคุณคุณเท่านั้นนะครับวันนี้มาอย่าให้เป็นแค่ครั้งสุดท้ายหรือครั้งเดียวให้มีมาเรื่อยๆนัดกันนะฮะชิลๆกันได้เลยตามสบายและเดี๋ยวผมขอเบรกไม่เกินสองนาทีแล้วกลับมาพร้อมกับมินิคอนเสิร์ตของตั้มวราวุธและฮั่นโอเคไหม สักครู่เดียว
You need to stay behind and I let me walk with a tranquilizer. Tremors down my spine, fell for a hundred times.
ดูสิมีขอ ไม่มีนะคะ ทุกคนมีความสุขไหมครับ ผมก็เป็นนักร้องเหมือนกันนะ ร้องเพลงผมได้ไหม แบ่งพรรคแบ่งพวกมากเลยอ่ะอันนี้ทีมใครคะเนี่ย <laughs> ทีมใครแต่ไม่เป็นไรนะเพลงทุกเพลงในวันนี้ที่เราจะนำมาให้ทุกคนได้มีความสุขนั้นเป็นนะฮะเพลงที่บอกเลยว่าเหมาะกับบรรยากาศแบบนี้และยิ่งเป็นคนคนนี้ขึ้นมาแล้วด้วยผมบอกเลยทุกคนจะต้องมีความสุขเพราะ